สวัสดีค่ะฟ้าค่ะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะ ลูกค้าคะวันนี้นะคะ ฟ้าอยู่กับรถอ่าสี่ประตูยกสูงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว เกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าเป็นตัว จี ที นะคะ ราคา เก้าแสนหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกก็เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะเป็นราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ โอเคค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเฉียบล้านเลยเนาะฟ้าให้โปรโมชั่นนะคะ คันนี้นะคะฟ้าให้โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูนะคะ ว่าในงบ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ฟ้าแถมอะไรให้บ้างนะคะอ่ะเรามาดูที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ ที่เราแถมให้ก็จะจะเป็นสกู๊ปหน้านะคะ ลูกค้าก็สีขาวตัดกับสีดำด้านแล้วคือแบบลงตัวแล้วก็สวยงามมากนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็น โลโก้ไทรทันสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น โลโก้สีแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระจังหน้าสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ลูกค้าที่เราแถมให้ก็จะเป็นตัว ครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ครอบตัว C แล้วก็ตัวครอบไฟเลี้ยวด้วยนะคะ คือลูกค้าแบบทั้งชุดนี้คือดุดุดำนะคะแบบเท่ๆกันไปเลยเนาะอ่ะลงมาที่แถมให้นะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนหน้าแบบนี้เลยนะคะอ่าหูแดงเท่ๆแบบนี้กันไปนะคะอ่ะเดี๋ยว ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ที่เราแถมให้กับลูกค้านะคะ ยังไม่หมดนะคะ ด้านข้างนี่เลยค่ะ ที่เราแถมให้ก็จะเป็นตัว ล้อแม็กแบบนี้เลยลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กใบไม้นะคะ อย่างที่บอกเป็นล้อแม็กเอ้ยโทษทีเป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะคะ เป็นลายที่นิยมใส่กันมากเลยเนาะอย่างที่บอกออฟโรดคือนิยมลายนี้กันเลยเนาะแล้วก็ ซีรีส์ยางของเรานะคะ ตัวนี้ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็ถัดขึ้นมาค่ะที่เราแถมให้ก็จะเป็นตัว คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ แบบหมุดนะคะ ลูกค้า ตัวนี้กระจกมองข้างสีดำเงานะคะ แล้วที่เราแถมให้ด้านบนเลยนะคะ เราหลังคานะคะ เท่ๆกันไปแบบนี้ พร้อม คิ้วกันสาดทั้งสี่บานนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นเบ้าลงมือนะคะ กันรอยเนาะ แล้วก็บันไดข้างเนาะ แล้วก็ที่แถมให้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์รอบคันแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกโลโก้ไทรทันสปอร์ตตัวนี้ตัวหนังสือพวกนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อ่ามาด้านหลังหน่อยนะคะ ที่เราแถมให้ก็จะเป็นตัว อ่า roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ แข็งแรงใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะที่เราแถมให้นะคะ ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านดุๆแบบนี้เลยเนาะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็น ที่เปิดฝาฝาท้ายนะคะ สีดำเงานะคะ ตัวนี้เรามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยเมื่อเราถอยหลังเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะแสดงผลที่หน้าจอให้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น มีไฟเบรกดวงที่สี่ให้ด้วยนะคะ ด้านบนเนาะ โอเคค่ะอ่าก็ถ้าสนใจโปรนี้นะคะ ก็ทักหาฟ้าได้เลยเนาะฟ้าอยู่ที่โชว์รูมนะคะ ลูกค้าสะดวกเข้ามาที่โชว์รูมก็มาหาฟ้าได้เลยเนาะฟ้าก็เดี๋ยวฟ้าดูแลให้เนาะเอาเป็นว่าถ้าสนใจโปรนี้นะคะโทรมาหาฟ้าโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เก้า นะคะ หรือไม่เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อหาฟ้าได้เลยเนาะโอเคค่ะ วันนี้ฟ้าก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ